สวัสดีครับทุกคนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่มาทำ TikTok นะครับ เป็นสายท่องเที่ยว สายคาเฟ่นะครับ รีวิวร้านอาหาร รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ รีวิวบริการสปา นะครับ โรงแรมต่างๆ เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสของทุกคนนะครับ เพราะว่าช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ มันเป็นโอกาสที่ TikTok เนี่ยเขาเข้ามาผลักดันสิ่งที่เรียกว่า local service นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักสิ่งนี้นะ เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่บอกเลยว่าปังแน่นอนใครมาทำสายนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมคุณนะครับหรือว่า Kru Kun นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ local service นะครับ local service คืออะไรครับ local แปลว่าท้องถิ่นนะครับ service คือบริการเนาะก็คือบริการท้องถิ่นนั่นเองครับ ในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้ครับ TikTok นะครับเขาต้องการจะผลักดันครับให้คนเนี่ยเข้ามาผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับบริการท้องถิ่นกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการโรงแรมนะครับ บริการสปานะครับ บริการนวดต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยว tourism พวกนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกนี้ครับ ทาง TikTok เนี่ยเขาจะผลักดันมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาอยากที่จะให้ทุกคนนะครับมาช่วยกันโปรโมท local service นั่นเองครับ ถ้าคุณทำคอนเทนต์เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับติดแฮชแท็กที่ชื่อว่า TikTok กินเที่ยวนะครับ นี่ผมจะขึ้นตรงนี้เลยนะ แฮชแท็ก TikTok กินเที่ยวนะครับ และสำหรับใครที่อยากเข้าแคมเปญนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์เอาไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ ทุกคนสามารถไปกดที่ลิงก์ก่อนนะครับแล้วไปเข้าร่วมแคมเปญกัน แคมเปญนี้มีอะไรนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าคุณกดเข้าร่วมทางแคมเปญนะครับแล้วถ้าหากว่าคุณทำคลิปวิดีโอถูกต้องตามกฎเกณฑ์ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะครับคุณจะสามารถได้รับการ boost view นะครับ boost view คืออะไรก็คือ ถ้าคุณได้รับคูปอง boost view นะครับคุณสามารถใช้คูปองนี้นะครับในการเพิ่มยอดวิวนะครับให้กับคลิปวิดีโอของคุณนั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะดังนั้นนะครับก็ลองเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปใช้ในการ boost ยอดวิวนะครับคลิปวิดีโอที่ถูกต้องในการทำตามกฎเกณฑ์กันเลยนะครับคราวนี้ผมจะบอกวิธีการหลักการในการทำคอนเทนต์นะครับที่มันถูกต้องสำหรับคนที่จะมาทำ local service นะครับก็คือเวลาที่คุณทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหารนะครับก่อนที่คุณจะลงคลิปนะครับกฎสำคัญคือคุณจะต้องนะครับปักหมุดครับปักหมุดสถานที่ครับคราวนี้เวลาคุณปักหมุดสถานที่คุณจะต้องปักหมุดสถานที่ที่มันเจาะจงลงไปนะครับเลือกหมุดที่มันเป็นหมุดที่ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งเลยหมุดที่ถูกต้อง สอง หมุดนั้นน่าจะต้องเป็นหมุดสถานที่ที่มันเจาะจงลงไป ไม่ใช่หมุดกว้างเกินไปตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราจะไปสถานที่ที่นี้นะครับเป็นร้านอาหาร เราอย่าไปปักหมุดเป็นสถานเป็นแบบเป็นเขตของที่นั้น เช่น เราจะไปร้านอาหารชื่ออะไรเช่นร้าน เอ บี ซี เราอย่าไปปักเขตสีลมอย่างเงี้ยไม่ได้ เราต้องปักชื่อร้านไปเลยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะ แล้วถ้าหากว่าเราปักชื่อร้านถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เนี่ยแหละคือการที่เราอะไปการไปการโปรโมทธุรกิจนั้นๆนะครับ คราวนี้แหละเนี่ยแหละคือการปักหมุดอย่างถูกต้องนะครับ เป็นการโปรโมท local service อย่างถูกต้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณก็ลงคลิปวิดีโอไปนะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกเลยนะครับคราวนี้ในอนาคตนะครับเทรนด์ที่มันกำลังจะมาคืออะไรคุณรู้ไหมเทรนด์ต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าคุณปักหมุดโรงแรมใช่ไหมครับเมื่อมีคนมากดที่หมุดโรงแรมของคุณนะเขาจะสามารถไปจองกับทาง Agoda ได้เลย ทุกคนสังเกตไหมเขาจะสามารถไปกดแล้วก็ลิงก์ไปจองกับทาง Agoda ได้เลย ซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับคุณก็สามารถสร้างรายได้นะครับได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการที่มีคนมาจองผ่านทาง Agoda ได้เหมือนกัน เหมือนกับ Affiliate ที่คุณขายของได้ แต่เนี้ยคือคุณสามารถทำให้คนไปจองผ่านทาง Agoda ได้ คุณก็ได้รับค่า Affiliate เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวต่อไปมันจะมีมีโอกาสตรงนี้สำหรับทุกๆคนที่มาเป็นสายท่องเที่ยว ถือว่าโอกาสดีมากๆเลยนะ นอกจากนั้นนะครับที่ผมได้ยินมานะ ก็คือตอนนี้เวียดนามกำลัง test ระบบนี้อยู่ก็คือว่าอ่ะเทรนด์ต่อไปนะครับในมุมมองของเจ้าของร้านกันบ้างนะครับ ผมได้ยินมาว่าในฝั่งของเวียดนามมาเลเซียอะไรพวกนี้ครับเขากำลัง test ระบบกันอยู่ก็คือว่าทางฝั่งของร้านอาหารนะครับถ้าหากว่าคุณมีช่องของตัวเองใช่ไหมแล้วคุณออกมาไลฟ์สดนะครับคุณทำอาหารแล้วมันดูน่ากินมากๆ แล้วคุณไลฟ์สด แล้วมีคนเข้ามาดูไลฟ์สดของคุณ แล้วเขาสามารถกดสั่งผ่านทางไลฟ์สดของคุณได้เลยนะ ทางทางระบบ TikTok อะครับเขาจะมีไรเดอร์อะครับเข้ามารับอาหารที่ร้านของคุณแล้วไปส่งให้กับลูกค้าของคุณได้เลย คุณเห็นไหมว่าเนี่ยคือโอกาสใหม่ๆ ที่ทาง TikTok เขากำลังจะเข้ามานะครับมีบทบาทมากยิ่งขึ้น คุณจินตนาการตามดูนะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นร้านอาหารนะครับแล้วคุณเข้ามาโปรโมทเข้ามาใช้ฟีเจอร์ของทาง TikTok ตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้โอกาสในการสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้คนหิวทำให้คนอยากเนี่ยแหละคือกระตุ้นความอยากแล้วคนกดซื้อผ่านทางไลฟ์สด คุณก็สร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทางน่าสนใจไหมครับ วิดีโอคลิปนี้ครับก็มาเป็นการอัปเดตเทรนด์เนาะในเรื่องของ local service นะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพกว้างกันมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะว่า TikTok เนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะเป็นในเทรนด์ของ local service กันมากยิ่งขึ้น ใครเข้ามาในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เกี่ยวกับคาเฟ่ร้านอาหารนะครับเนี่ยตรงนี้แหละคือสิ่งที่คุณน่าจะมาอัปเดตแล้วก็ไปปรับใช้กันได้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้นะครับไปปรับใช้แล้วก็อัปเดตก่อนใครนะครับใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันนะครับผม Kru Kun นะครับจะเอาเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลการตลาดออนไลน์ครับมาอัปเดตกับทุกๆคนนะครับอย่างต่อเนื่องเลย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับกด subscribe กันไว้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ